สวัสดีค่ะแม่ปันนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเปรียบเทียบโคมทั้ง2ตัวระหว่างตัว Parabolic กับตัว Lantern ว่าโคมทั้ง2ตัวเนี่ยให้แสงที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับไฟที่เรามาใช้รีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Nanlite FS 60B นะคะ ตัว Bicolor ที่สามารถปรับค่าเคลวินได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินถึง 6,500 เคลวินนะคะและแสงที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นแสงจากตัวโคม Lantern นะคะ Lantern เนี่ยมันให้เอฟเฟกต์ยังไง ตัว Lantern เนี่ยมันจะกระจายแสงโดยรอบได้ดี แล้วก็ให้ความนุ่มนวลกับแสงมากกว่าตัว Parabolic นะคะสำหรับคนที่ชอบให้แสงมันนุ่มละมุนเนาะแสงตัวนี้มันก็จะให้ความ soft ๆละมุนละมุนแบบที่สาวๆชอบกันค่ะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างโคมอีกตัวที่เป็นตัว Parabolic หรือสุ่มไก่นะคะ ว่ามันจะให้แสงเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แสงที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแสงจากตัวไฟ FS60B ต่อกับโคม Parabolic นะคะ เจ้าตัว Parabolic ตัวนี้เนี่ยให้เอฟเฟกต์แสงยังไง ก็คือตัว Parabolic เนี่ยมันจะ scope แสงมากขึ้น มันจะ scope แสงไปในทิศทางที่เรากำหนดให้มันไปเนี่ยมากขึ้นกว่าตัว Lantern นะแล้วก็มันจะไม่ค่อยกระจายแสงโดยรอบมากเท่าตัว Lantern เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดเอฟเฟกต์เงาบนหน้าเนี่ยมันก็จะมีมากกว่าตัว Lantern นะเดี๋ยวเราก็จะเอาภาพของโคมทั้ง2ตัวเนี่ยเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน และนี่ก็จะเป็นแสงเปรียบเทียบจากไฟทั้ง2ตัวนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นแสงจากตัวโคม Parabolic นะคะ แล้วก็ทางฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นแสงจากตัว Lantern นะคะ ตอนนี้ก็คงพอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะว่าโคมทั้งสองแบบเนี่ยมันให้แสงที่แตกต่างกันยังไงเนาะแล้วก็ใครที่ชอบโคมแบบไหนมากกว่ากันลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทาง Nanlite Thailand แล้วก็ cobmedia มากๆนะคะที่ส่งโคมทั้งสองแบบมาให้ได้ลองใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ